ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าช่วยแนะนำมาดอกนายา เอ้ยป้องกันทุกทางเลย
อาชียาพิชิชา
วันนี้มาสามคนมาแก้บนยาโมแล้วงวดหน้าก็ให้ถูกหวยถูกเบอร์
สาธุ
ให้มาสามคนเลยถูกสาม
โอ้สาธุ
<laughs>
คือสามสาม
สามตัว
อ้าวมันจะไป
รอบที่แล้วฉันก็มาแก้บนก็แก่
พอคุณเราก็แจกจากคนผิดนะ
ก็ให้มีทางเมตตา
<laughs> มี ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
แต่ซื้อ 65 56มันขึ้นบน
ว่าทางนอน
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้ก็มีรับตามมา
มีทรัพย์มีสิ่งก็ให้มีสุขจะมีทุกข์มีโศกต้องเหลืองต้องขาวอย่าเบาอย่าโบกก็ให้มีทรัพย์มีตอนทรัพย์มีทองต้องทองทุกสิ่งก็ขอให้มีชัย
จะ
มีซอยงวดหน้าก็ให้คุณศรีนวลและเพื่อนๆที่มาด้วยได้มีโชคมีลาภ
จะ
ให้ถูกทั้งหวยทั้งลอตเตอรี่
<laughs> วันนี้วันนี้วันนี้
ให้มั่งมีเงินหลายบุญที่ทำชักนำให้มีเงินแสนว่าเงินพัน
บอกเลขให้เลขสามลักลอยหาว่าเองสองตัว
<laughs>
ให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดลูกลูกและหลานหลานเครื่องดนตรีให้มีบรรเลงครับผมไปลอย
เอ้ยว่าเครื่องดนตรีครับ ก็มาไปดอกอายาโมยาเบื่อเผื่อต้องพระมาเน
ใช่
ก็ลอยลอย
ใช่ใช่
วันนี้แก่บนเสร็จแล้วแต่เสียงรถตรีสามคนก็ขอได้โชคลาภตาลอยลอย
ใช่ใช่
ก็ไม่ใช่ว่า รับหาเมื่อก็ลอน
แต่
ให้คณะของคุณตีนวันเกิดชาติใดชั้นใดร่างกายทนสะอาดจะเดินเฟื่อนผ่าวัดเป็นพระทรงลงสอนทรงลงสอนเป็นตลิ่งเตรียงกรอน
แต่ใจ ไปให้พระสะออนก็ได้
ยัง เอ่ยแต่พัฒนา
พระสอน
พระขาวพระขาว
ถูกนาลับก็มีบังในวันนี้ครอบครัวคุณตีนวันละเพลงโคราชยาฟังก็สมหวังอย่างเดียว
จ้า
เอาถูกเทียนมากราบวันทาในตัวผู้ยาก็รู้ตัวแล้วคุณที่นวลทั้งสามคนละกลับไปถึงบ้านในยามเมื่อที่เลี้ยงตามไปเข้าความฝันบอกเลขละวันที่หนึ่งก็ต้องพกตัว
จ้า
อืม
ตามไปบอกเลข
เล
ทำไมถึงจำได้
ย เอาวันที่ก่อนเขาเกิดวันที่สาม ขี่มอเตอร์ไซค์สามล้อมาตามมันได้กินมอเตอร์ไซค์ตามคนน่ะ หันหน้าไปทางตะวันออกคนมีสามลักโล แล้วไปป้าคนเฒ่าผู้หญิงกลุ่มเด็กน้อยสองคน เด็กนั้น ที่เป็น392 362
เนี่ย
นะ
ฝัน
<laughs>
แล้วนี่
อ๋อ
ฝันแล้ว
ฝัน
ฝันแล้ว <laughs> ฝันดี
ฝันเก่ง
อืม
เลยว่าคุณสีนวล
ฝันเก่ง
ไปนอนรับมาก็ให้ฝันเห็นเลขดอกนายาเอ้
อาชียะยะชิชาชียะ
ยว่าต้องหกตัวเล ย